สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนเกษตรกรครับ วันนี้ มาไลฟ์สดนะครับ ขายพันธุ์หอมนะครับ พันธุ์โคราช ท่านใดที่อยู่ใกล้ละแวกห้วยบงนะครับ บ้านห้วยเกตตำบลกฤษณานะครับ อยู่เขาน้อยลพบุรีก็มาซื้อได้นะครับ ก็โหเฮ้ยโหไม่มีใครดูเลยครับ <laughs> โอ้ Amazing มันเยี่ยมมากเลย <laughs> โอ้ยมีไงพูดกัน โอ้สงสัยไม่มีใครอยากได้พันหอมนะครับ ยังไม่มีใครดูครับ โอ้โห ผ่านไปหนึ่งนาทีครับ พันหอมสวยๆนะครับ ตอนนี้มีประมาณประมาณเท่าไหร่ครับเจ้าของหอม
มันสักสี่โล
เอามีหนึ่งคนแล้วครับ มีหนึ่งคนแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ยดีใจครับ
สี่ร้อยโล
ประมาณสี่ร้อยโลนะครับ พันหอมบ้านห้วยเกต พันโคราชนะครับ
มันไม่ถอนก็มีนั่นน่ะ
เออยังไม่ถอนก็มีนะครับ สองคนแล้วครับ โอ้ยดีใจเหลือเกิน อยากได้พันหอมนะครับ ถ้าอยู่ใกล้โคราชนะครับ อยู่ใกล้สีคิ้วให้มาดูได้นะครับ พันหอมสดๆเลย โอ้มีคนดูตั้งสามคนนะครับ ดีใจเหลือเกินครับ พันหอมพันโคราชนะครับ คนไหนอยากได้พันหอม เออ พันโคราชนะครับ ติดต่อออสเกษตร channel ก็ได้นะครับ inbox มาถามผมก็ได้ว่าเหลือไหมนะครับ นี่เป็นการไลฟ์สดครั้งที่สองในชีวิตนะครับ โอ้โห มีคนดูตั้งสามครับ Facebook นะครับ คนปลูกหอมแบ่งนะครับ
อันนี้มันคนละชุดเลยเนี่ยหอมคนละอย่างกัน
อ่าเนี่ยหอมนี่ดีนะครับเจ้าของบอกว่าราคาถูกเลยเก็บไว้ทำพันธุ์ พันธุ์โคราชนะครับ คนไหนอยู่ใกล้นะครับ ไม่มีบริการส่งเคอรี่นะครับ ให้มาเอาเองนะครับ สวยงามมาก ถ้ามาเอาเองก็จะได้เจอออสเกษตร channel นะครับ
อืม
บ้านอยู่ใกล้ๆกับชลประทาน
ใครอยากมาซื้อออส
เออใครอยากมาเจอดาราคนที่ฉีดหอมแบ่งนะครับสะใภ้อุบลนะครับ มาดูได้นะครับ เนี่ย สะใภ้มาจากอุบลนะครับ เนี่ยมาปลูกหอมแบ่ง รวยเฟอะฟะ ด้านหลังเป็นแปลงหอมแบ่งนะครับอู้หรูหราหมาเห่า แปลงนู้นเหมาแล้วนะครับสองแสน สองแสนสองแสนอุ้ยครับ ช่วงนี้ด้านหลังนี่เป็นผักชีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับ มาเอาได้นะครับ ที่บ้านห้วยเกตตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วนะครับ มาหรือจะ inbox มาก่อนในชื่อ Facebook คนปลูกหอมแบ่งทักมาก็ได้นะครับ มาถามว่ามันหมดหรือยัง เอ่ออันนี้ถ้าเอาไปปลูกก็ได้อยู่ประมาณสามไร่เนาะได้ไหมถ้าซื้อหมดเนี่ย
ได้ได้
เอ่อถ้าซื้อหมดนี่ก็ได้อยู่นะครับสามไร่นะครับ นี่นะครับ หนุ่มคนนี้แหละครับ ที่ฉีดยาเหลืองนะครับ ฉีดอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้เอ่อซาทาลีนนะครับ คนนี้แหละครับ ว้าวครับ สวัสดีท่านที่มาใหม่นะครับ โอ้นี่เป็นอ้าวไปแล้ว <laughs> ครับดีใจนะครับที่พวกคุณดู เดี๋ยวเออเสร็จเดี๋ยวผมก็รีบเออไม่ใช่ผมพูดผิดผมเดี๋ยวผมก็ลบคลิปแล้วครับ เออเราก็จะได้ดูกัน อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจที่อยู่ใกล้นะครับ ถ้าท่านอยู่ละแวกเขาน้อยลพบุรีเออหรืออยู่แถวสีคิ้วเนี่ยมาถามหาได้นะครับ อยู่ที่บ้านห้วยเกตนะครับ เป็นพันธุ์หอมพันธุ์โคราชนะครับ ตอนนี้กำลังมัดจุกรอท่านอยู่ เอ่อมีประมาณสี่ร้อยโลนะครับ ถ้าซื้อหมดนี่ก็จะเอาไปสามารถปลูกได้ประมาณสองไร่ได้นะครับ ยังเหลือยังไม่ได้ถอนอีกอยู่นะครับ ก็ทักแชทมานะครับ inbox คนปลูกหอมแบ่งครับ เดี๋ยวถ้าหมดแล้วก็ อย่าว่ากัน เออเฉพาะท่านที่สามารถมาซื้อเองได้นะครับ <laughs> เพราะเราไม่เคยส่งหอมไปให้ใครครับ อ่ะโอเคเนาะขอบคุณพวกท่านมากเลยครับโอ้ยมีคนดูตั้งสามวิว เยอะกว่า เอ้ย มีคนดูตั้งสามคนมากกว่าคนเขาไลฟ์สดขายรองเท้าอีก ดีใจมาก ผมรักพวกคุณทุกคนเลยครับ โอเคเนาะอุ้ยผมชอบพวกคุณมากเลยครับ คุณพวกคุณ <laughs> ครับ ขอจบแล้วเนาะจบแล้วเนาะ สวัสดีครับ จบจบอ่ะจบตรงไหนวะเนี่ย
จะเป็น ตายเลย
โอ้พูดเป็นนะ
พูดบ่อยเนาะ
<laughs> ทำบ่อย เอาเดี๋ยวนี้